Hi Hello นะครับ ก็สวัสดีวันที่ 8 เมษายนกันด้วยนะครับ ช่วงเช้าๆเราก็ปิดอะไรไปบ้างนะครับ วันนี้คืออยากจะบอกว่าขายดีมากนะครับ เพราะว่าหน้าเทศกาลนี้ ร้านบางคนก็ตุนของนะครับ เตรียมรับงานนะครับ ผมวันนี้เราก็ปิด B1018 ไป 12 ใบนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะ ให้พี่ๆน้องได้ดูนะครับ ก็บรรยากาศในการทำงานตอนเช้าๆนะครับ ผมทำไมถึงว่า 12 ใบนะครับ ผมตรงนี้เห็น 6 ใบใช่ไหมครับ ตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ผม นี่เลย นี่นะครับ เราก็ทำการแพ็คของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ข้างบน 6 ใบนะครับ ตัวนี้ก็รอจะส่งคุณลูกค้านะครับ เพราะว่าเราจะวันนี้น่าจะได้วิ่ง 3 รอบนะครับ นี่ก็ช่วงเช้าๆนะครับ เราก็จะ วิ่งไปส่งก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมา ทำงานอีกต่อนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมก็กำลังจะทำการแพ็คของนะครับ เดี๋ยวผมกลับเป็นกล้องหลังให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการกลับเป็นกล้องหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้คือปิดไป เยอะมากนะครับ วันนี้ปิดเจ้าตัว B1018 นิ้วไปนะครับ ตอนนี้เป็นของคุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าบอกว่าอยากได้ขอบเหล็กก็จัดไปนะครับ ตัวนี้ ตู้เปล่านะครับ ปกติเราขายอยู่ที่ใบละ 3,500 บาทนะครับ ไม่รวมขอบเหล็กนะครับ แต่ถ้าขอบเหล็กก็บวกมาอีก 600 นะครับ เดี๋ยวนี้ของก็ขึ้นราคาขึ้นนะครับ ก็ตกอยู่ที่ใบละ 4,100 บาทนะครับ ก็ปิดไป 6 ใบ นะครับ ตรงนี้ 12 ใบอยู่บนรถนู่นนะครับ แล้วก็ สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาจากไม้อัดภูเขานะครับ ตัวนี้ก็ใส่เป็นโนโลโก้ไปนะครับ เพราะว่าคุณลูกค้าส่งร้านนะครับ คุณลูกค้าก็ไปติดเป็นแบรนด์เขานะครับ ผม ตัวนี้ก็ใส่เบ้า 4 นิ้วนะครับ ก็มาตรฐานตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ตัวนี้คือสวยงามนะครับ สีนี่ว้าว เนียนกริบเลยนะครับ เป็นไม้อัดภูเขานะครับ ตัวนี้โดนน้ำโดนฝนได้นะครับ แต่อย่าให้น้ำเข้าดอกก็พอนะครับ ตรงนี้ก็คือสวยงามนะครับ ก็เป็น signature จากทางร้านเราที่ว่าสวยงามมากนะครับ ราคานี้ผมว่าโอเค แล้วก็ทำมาจากไม้อัดภูเขานะครับ ตัวนี้มันถ้าถามว่าไม้อัดภูเขาทำไมต้องเป็นไม้อัดภูเขานะครับ ไม้อัดภูเขาก็คือมันจะสามารถบีบเสียงเบสได้แน่นนะครับ แล้วเราก็ทำการซับใยไว้อยู่ข้างในนะครับ ผม สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้ว 4 ดอก ตรงนี้ก็ปิดไปอีก 4 ใบนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่ตรงโน้นนะครับ ผมยังไม่ได้ทำตะแกรงจะมาใส่นะครับ ผมใบละ 6,000 นะครับ ก็มีแหลม1นะครับ แล้วก็ปาก เป็นลายอาเล่นะครับ ไดเป็นไดนิวตันนะครับ แล้วก็มี network จูนให้อย่างดีครับ อยู่ด้านในนะครับ ก็เป็นกลาง 4 ดอกนะครับ ผมแล้วก็มีเบส sub นะครับ วันนี้ปิดชุดเครื่องเสียงไป ประมาณ 3 ชุดได้ 4 ชุดได้นะครับ ผมอย่างที่น้องเห็นเลยนะครับ ตัวนี้ก็มี Active หมดเลยนะครับ KW 151 นะครับ เป็นเบสภายในกลางแจ้งก็ได้นะครับ ภายในก็เล่นดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ว้าว1ชุด2ชุดนะครับ 3 ชุดอยู่นี่ นี่เลยนะครับ 4 ชุดนะครับ เพราะว่าเราจะจัดเป็นเซต2x2หมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้ ตัวนี้เป็น passive หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น active นะครับ ก็ 4 ชุดนะครับ วันนี้ก็ ครึ่ง บอกว่าตรงๆเลยนะครับนี่ แสนแสนมีให้เห็นแน่นอนนะครับผม4ใบนี่2คูณ2นี่ตกชุดละ20,000กว่าบาท ประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับช่วงเช้าๆของวันที่8 เมษายนนะครับผมขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับตัวนี้ก็มีบลูทูธอยู่ในตัวนะครับ กำลังขับของ FT นะครับ 1,600 วัตต์นะครับ channel ละ800นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นเบสเริ่มต้นที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ KW 151นะครับผม อยากแนะนำมากเลยนะครับขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ นี่เลยนะครับบรรยากาศนะครับก็มาพาพี่ๆน้องๆได้ดูบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับวันที่8 เมษายนนะครับผมขออนุญาตไปทำงานนะครับผมดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ